สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของห้าวจ้าแนวทางวันวันศุกร์เนาะ วันที่สิบหกจะเดือนหนึ่งมกราจะสองห้าหกเก้าจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะตามเคยจ้า สรุปแนวทางวันที่สิบห้ากันก่อนจ้าสำหรับ นิเคอิของห้าวจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้าเลขเด่นให้หกกับห้า ผลรอบเช้าจะศูนย์สี่หกล่างมาเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ล บน สี่หกจับคู่พลาดไปเนาะเสียดอย่างเดียวเลยจะหกสองหกหนึ่งหกศูนย์หกสามหกห้ามาสี่หกเด่นหกมาจ้ะ ล่างเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลเลย สำหรับรอบบ่ายให้สองกับหนึ่งผล ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสามพลาดไป ของเรามีสองศูนย์หนึ่งศูนย์มาหาศูนย์สำหรับหาศูนย์ตัวเน้นอยู่เช้ามาออกบ่ายจ้า แนวทางของเรามาเด่นวิ่งลูดหกรอบเช้าสำหรับนิเคอิวันที่สิบห้าสำหรับแนวทางมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ถ้ามีเสียงดังนิดนึงรบกวนกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่ามีเสียงดังรบกวนเนาะ ตามรุ่นกันต่อแนวทางนิเคอิมื้อนี้มื้อสุดท้ายวันศุกร์แนวทางรอบเช้าให้เด่นสามกับ สองเช้ากับบ่ายสามศูนย์ จับคู่สามรอบเช้า สามหก สามหนึ่ง สามสี่ สามศูนย์ เอาคู่เด่นละกันสามสองสำหรับสอง เด่นสองดูสองสองหกสองหนึ่ง สองสี่ สองศูนย์ เอาสองเจ็ดรอบบ่ายให้เด่นสี่และสาม สามส้น สี่หก สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์สี่เจ็ด สำหรับสาม หก สามสอง สามหนึ่ง สามสี่ สามศูนย์สำหรับโต๊ะเน้นจ้า รอบบ่ายสามเน้นสามสองสามหก อ้าวอ้าวสามสองอยู่พี่ สามหกจ้า สำหรับสี่เน้นไปสี่สองกับ สี่หนึ่ง รอบเช้าจ้า สองเจ็ด สามหนึ่ง สามหก กระดาษกระลายโพดเนาะเขียนตัวหนังสือสองหน้าเนาะจ้ะแต่ก็สิเห็นสัตว์อยู่เนาะ สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้ก็ค่อยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างละค่ะเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งก่อนเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางมีเข้าและก็มีรู้จักคอยเฮงคอยปังคอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจะคอยมาเต็มเต็มทุกๆแนวทางที่วางให้ละค่ะเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันจะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า